ยินดีต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลไทยลีก
ครับเรียนประตูต้อนรับ
2 ฤดูกาล 2023-2024 ครับ
นักกีฬาทั้งสองสโมสรด้วย
matchday ที่ 31 ครับแพร่ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรี FC ครับ
ครับกางเกงสีขาวและถุงเท้า สีฟ้านะครับแล้วก็ส่วนของแพร่ยูไนเต็ดนะครับก็จะ อยู่ในเสื้อสีเขียวแดงนะครับกางเกงสีแดงแล้วก็ถุงเท้าสีแดงนะครับ
ผู้ตัดสินบอลเวียนเริ่มเกมครับ กาญจนบุรีได้เคลียร์บอลเริ่มเกมก่อน เปิดโค้งๆเข้ามาเสา2ได้มงตรงนี้โอ้โหยังเคลียร์ทิ้งออกไปได้ครับแล้วแถว2เก็บได้การในยิงยังติดบล็อกอยู่ครับ โอ้โห แพทริกครูดพากระชากออกมาทางซ้ายโดนลุมอยู่2คนหยอดเข้ากลางมาโอ้แล้วมงต่อกันมาตรงนี้สวยครับให้มาแพทริกตัดเข้าในมาแล้วยิงด้วยขวาโอ้โห ลูกนี้ไม่เข้ากรอบครับน่าเสียดายจริงครับ โอ้ให้ออกมาทางขวาครับมีพื้นที่ครับจับก่อนหนึ่งทีครับรังสิมันเปิดหยอดเข้ามาโอ้ได้สะบัดมงตรงนี้บอลเฉียดเสาไปครับ ให้สัญญาณครับแล้วก็เปิดมาตรงนี้ได้มงโอ้โห ไม่เข้ากรอบลูกมงของเอลิเวโตดาซินวาครับ การใน เล่นสั้นๆครับให้ เศรษฐวุฒิ โดนบีบสูงเหมือนกันโอ้โหต้องระวังดีโอ้ให้มาจังหวะนี้ริคาโดเปเรสได้ยิงโอ้ไม่ยิงครับโอ้โหเปิดมาให้กับเพื่อนก็ย้อนหลังไปหน่อยครับ โอ้โหไม่ใจกว้างจริงๆครับ เล่นสั้นๆครับเล่นเร็วมาแล้วครับแล้วพลวิทย์เรียก บอกให้เพื่อนขยับนิดนึงครับ ขวางสนามมาให้กับชาติเวท ออกมาทางขวาครับโอ้จะเบิ้ลเร็วมาไม่ดีครับ โอ้เราให้กันมาตรงนี้ดีครับกิตินันเติมขึ้นมาแบ็กซ้ายได้เข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วไหลมาโอ้ริคาโดเปเรสแปรนิ่มๆเข้าไปเลยครับ โอ้ขึ้นนำไปเลยครับ1-0ครับจากริคาโดเปเรสครับโอ้ไป จ่ายพลาดกันง่ายครับแพร่ โอ้รูปเกมเอาจริงๆนี่ ดีกว่าด้วยครับในช่วง
ที่ทำประตูให้กับ
15 นาทีแรกครับ มาดูภาพช้าเลยครับเนี่ยครับบอลทางขวาของแพร่ครับชาติเวท ให้มาแล้ว เดชาโอ้จะไขว้เร็วไปแล้วกลายเป็นเสียบอลครับ บอลมาถึง เกิร์ดครับแล้วให้เร็วมาที่ กิตตินันครับดูครับโอ้โหตรงนี้มีพื้นที่เยอะมีเวลาเยอะเลยครับ เราเป็น ริคาโดเปเรสครับยิงเข้าไปครับ คือกองหลังของแพร่เนี่ยหลุดตำแหน่งกันไปหมดเลยครับ ดูครับกิตตินันเนี่ยมีพื้นที่มีเวลาเลือกเลยครับ ให้มาง่ายๆเลยครับ cut back มาให้กับริคาโดเปเรสยิงเข้าไปครับโอ้โหขึ้นนำไปครับ1-0ครับ อัธวิทย์ครับ เปิดเข้านะแม่โอ้โหเหมือนจะลักไก่ยิงเลยโอ้โหรับหลุดไปนิดนึงด้วยครับผู้รักษาประตูของกาญจนบุรีครับ ธีรพัฒน์ครับ บอลทะลักมาตรงกลางครับลูคัสโอแมนได้ส่องตรงนี้ ข้ามคานออกไปครับ โอ้ยังตรงกลางครับยิงแช่งชิงกันอยู่แล้วเป็นแพร่เก็บได้ครับ เอลิวาโต เออร์ลี่คอสมาเอ้าแล้วเพชรคุดเกี่ยวได้แล้วจะลองยิงตรงนี้โอ้โหจังหวะยิงนี่มัน ยังไปติด บล็อกผู้เล่นของกาญจนบุรีนิดนึงแล้วครับครับ ย้อนเข้ากลางมาให้กับอัธวิทย์เปิดด้วยขวาเข้ามาแพทริคุดมงลงพื้นแล้วเข้ามือของ โอ้ธีรพัฒน์ครับ เกมของกาญจนบุรีครับ อิทธิพลวางยาวมาโอ้โหแล้วตรงนี้ได้หลุดด้วยครับเกิร์กครับเลี้ยงเข้าขวาแล้วลองซัดตรงนี้ก็ข้ามคานออกไปครับ ระยะทางไกลครับฟรีคิกครับอัธวิทย์ เปิดเข้ามาได้มงตรงนี้โอ้โหลูคัสดับเบิลแมนครับเหมือนมงสกัดไปเลยครับโอ้โห โอ้โห โล่งๆคนเดียวแล้วครับ วางบอลโด่งขึ้นมาครับ เดชามูฮัมหมัดเกี่ยวได้ เดชาโอ้จิ้มต่อมาให้หลังสิมันตวัดเข้ามาคัตแบ็กเรายิงตรงนี้นี่โอ้ได้ซัดเต็มข้อแล้วครับแต่ก็ยังเข้ามือของธีรพัฒน์ครับลูกยิงของเอลิวาโต้ครับ เดชาครับ เปิดโค้งๆเข้ามา โอ้บอลมาแถว2ได้ซัดตรงนี้ยังติดบล็อกอยู่ครับ โอ้ต้องระวังเกมสวนนะครับโอ้หม่งมาตรงนี้ไม่ดีครับเข้าทางเดชาเปิดเข้ามาจะสะบัดมงอีกทีนึงก็ได้ยิงตรงนี้โอ้โหแล้วพลวิทย์ยิงข้ามคานออกไปครับ อนุวัฒน์ตวัดเข้าในมาเอาแล้วบอลมาเข้าทางแพร่ครับ ให้ต่อมาเกี่ยวได้ครับอรรถวิทย์สุขช่วยให้ออกมาทางซ้าย เศรษฐวุฒิแต่โอ้เปลี่ยนสปีดใช้ความเร็วแล้วเปิดเข้ามาโอ้บอลตกพื้น โอ้ผู้ตัดสินให้เป็น ฟรีคิกของ ไปครับ ให้มาที่เกิร์ดครับ เกิร์ดเปิดเข้ามา เปเรสมงมาแถว2ลองซัดด้วยขวาเลยก็ยังตรงตัวของ ศิริวัฒน์อิงแก้วครับ เปิดบอลโด่งมาครับ โอ้แล้วมงเช็ดได้ตรงนี้นี่ลึกมาถึงศิริวัฒน์อิงแก้วครับ ศิริวัฒน์วางบอลยาวมาให้กับเดชาโมฮัมหมัดครับ เหลียงลุยเข้าในมาเดชาเข้าขวาลองซัดตรงนี้โอ้โหบอลตกพื้นฉลับนิดนึงโอ้ยังปัดทิ้งออกไปได้โดย ชินพงศ์ครับ เดชาเปิดมาเสาสองได้มงหนึ่งที่โอ้โหชินวงศ์รับไว้ แล้วจังหวะจะมงซ้ำอีกทีก็ไม่ได้ครับโอ้โห จังหวะสองยังเก็บได้ครับอรรถวิทย์เปิดออกมาโอ้โหเสียของมาเลยครับ ลึกมาถึงชินพงศ์ครับ เฮลิเบโต บอลสุดท้ายไปโดนเจียศักดิ์ออกครับบอลทุ่มของแพร่ครับเฮลิเบโตทุ่มเร็วมาให้เศรษฐวุฒิในกรอบเขตโทษ ยังบังอยู่ครับหาเหลี่ยมเปิดไม่ได้ครับคืนกลับมาที่เอลิเบโตเข้าขวาแต่งเข้าขวาแล้วเปิดเข้ามาเศรษฐวุฒิพักอกแล้วตรงนี้ผู้สินไม่ว่าอะไรเศรษฐวุฒิยังได้อยู่โอ้โหจะคัตแบ็กเข้ามาก็ยังไม่ได้จบโอ้โหยิงทีก็ข้ามคานออกไปครับ โอ้โห ชินพงษ์ให้ออกมาทางซ้ายครับ กิตินันจ่ายเข้ากลางมา เบิร์นเร็วมาตรงนี้ไม่ดีครับอิทธิพล ให้มาที่ริคาโดเปเรส เอ้ายังตามมาเล่นได้ครับ เข้าขวาลองซัดเลย ยังรับไว้ได้ครับศิริวัฒน์อิงแก้วครับ บอลของแพร่ครับ ให้เข้ากลางมาเดชามูฮัมหมัดแทงตรงนี้มาเศรษฐวุฒิวงสายได้หลุดมา ใครถึงบอลก่อนครับล้มหน่อยผู้สินให้เป็นลูกจุดโทษเลยครับ โอ้โหเรียบร้อยครับ ปรัชญาครับ โอ้ไปฟาวครับ ผู้สินชี้ไปที่จุดโทษแล้วครับ ดูครับจังหวะแทงของเดชามูฮัมหมัดครับ ตรงนี้นี่ไม่ล้ำหน้าครับเศรษฐวุฒิออกตัวทีหลังครับแล้ว โอ้โหเหมือนจะ ขออีกทีฮะ <laughs> เดี๋ยวผมขอดูอีกทีหนึ่ง เอลิเวโต้ครับ ยิงลูกนี้โอ้เรียบร้อยครับ แพร่ยูไนเต็ดครับตีเสมอจากเอลิเวโตดาซินวาครับในนาทีที่ 68 ครับจากลูกจุดโทษครับ
Go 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 ผู้ทำประตูให้กับ
มาดูประตูตีเสมอของแพร่ครับ จาก เอลิเวโต้ครับ เนี่ยจังหวะมองหลอกแล้วครับ โอ้เรายิงตรงตะข่ายไปเลยครับ ย่องแล้วเหมือนมองหลอกครับ ยิงไปไม่ห่างตัวเท่าไหร่ครับ ย้อนกลับมาลูคัสโอแมนวางขวางสามมาให้กับปัณวัฒน์ครับ ทำได้ดีทีเดียวครับ จังหวะนี้แล้วปัณวัฒน์เปิดมาเสาสองโอ้โหพยายามจะหลอกยิงเลยด้วยครับบอลก็ยังไปเข้ามือของ ชินพงศ์ครับ ชินพงศ์เปิดบอลยาวขึ้นมาครับ เอาแล้วบอลมาถึงอาทัชชาให้มาเสาสองโอ้โหศิริวัฒน์อินแก้วเซฟไว้แดงเหลือเชื่อครับ โอ้โหไม่เสียได้ยังไงครับแพร่ โอ้ เจฟเฟอร์สันครับเคลียร์ทิ้งมาได้มงเช็ดอีกทียังเข้าทางการดนัย พาลุยทางฝั่งซ้ายครับการดนัยแต่งเข้าขวาโดนบังอยู่ 3 คนการดนัย
ตอนนี้นะครับขอประกาศแจ้งที่ระลึกนะครับ ที่ระลึกนะครับ
ยังครองบอลอยู่ล้มไป
ที่นะครับก็ของที่ระลึกนะครับก็
ยังได้ครับ โอ้โห เอาแล้วบอลมาเข้าทางวันนี้ลองซัดด้วยขวาโอ้โหยิง
ที่ระลึกก็จะอยู่ที่ศาลาแต่ละนะครับขอบอกนะครับขายบัตร
ข้ามคานออกไปครับ
เข้าชม
เอลิเวโตแล้วก็ลูคัสเดเบอร์แมนครับ เอลิเวโต ยิงมาติดกำแพงครับ ชาติเวทครับเก็บบอลได้ วางหนุนกลับเข้ามา เอาบอลยังมาเข้าทางครับแล้วพลวิทย์เปิดเข้ามาอ้าวเรียบร้อยเลยครับโอ้โห ยิงเข้าไปเลยครับ ละพลวิทย์สุทธเสนครับ โอ้โห โอ้แพ้ครับขึ้นนำมาแล้วครับในช่วง10 นาทีสุดท้ายนะครับ
Go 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 ผู้ทำประตูของแพร่ยูไนเต็ดได้แก่หมายเลข4
โอ้ 2-1ครับ จากละพลวิทย์สุทธเสนครับโอ้โห เนี่ยดูจาก การหนุนกลับมาของชาติเวชครับ
รพลวิทย์สุดวิเศ ษ และต่อไปนะครับทีมดราก้อนปทุมวัน
วางบอลยาวมาครับ
กาญจนบุรีเอฟซีขอเปลี่ยนตัวผู้เล่น หมายเลข 23 ออกส่งผู้เล่นหมายเลข
เนี่ยครับโอ้โหเป็น
26 ลงเล่นแทนครับ
ละพลวิทย์ครับ กึ่งยิงกึ่งผ่านเข้ามาครับโอ้โหเดี๋ยวต้องไปถามเจ้าตัวเลยครับว่าลูกนี้เนี่ย ตัดสินใจยิงหรือเปล่าครับโอ้โหแต่มันไม่รู้แล้วครับ มันตรงตะข่ายไปแล้วครับเป็นประตูไปแล้วครับดูครับละพลวิทย์ครับ โอ้โหเหมือนจะกระดกมาครับเราเรียบร้อยครับตรงตะข่ายเข้าไปเลยครับ ขึ้นนำมาแล้วครับ ตรงแต่มุมครับ ของกาญจนบุรี เจรศักดิ์ครับ เปิดเข้ามาเอ้าแล้วโอ้โหยังสกัดจากเส้นครับ โอ้โหศิริวัฒน์นี่ ออกมาไม่เจอบอลแล้วครับ พิชิตชัยครับเก็บบอลได้ ให้มาทางขวา เกิดครับ โอ้แล้วเขี่ยไม่ขาดครับลูคัสโดแมนโดนยิงตรงนี้โอ้โหศิริวัฒน์วิงแก้วยังเป็น super save แล้วครับ โอ้คนยิงนี้น่าจะเป็นพิชิตชัยครับ ปัดไปได้ครับ บอลยาวขึ้นมาเจตนพิษมงมา สกัดทิ้งออกไปก่อนครับการใน โอ้เจตนพิษโดนดึงครับ ฟรีคิกของแพร่ครับ โอ้โหดัตนี่เขี้ยวทีเดียวครับเปลี่ยนตัวจนถึงวินาทีสุดท้ายและ แพร่เจ็ดครับ เอาชนะเลยได้ครับผู้ตัดสินปันวินหมดเวลาการแข่งขัน แพร่เจ็ดครับเปิดบ้านเอาชนะ
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังนะครับ
ดากอนปทุมวันกาญจนบุรี FC ไป
สรุปผลการแข่งขันนะครับทีมแพร่ยูไนเต็ด
2-1ครับ
ร้าน
จับมือกับลูกทีมเลยครับ
รักโนคาเฟ่แพร่